มาอีกเรื่องหนึ่งฮะอันนี้ไม่ต้องคนคุยฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้อยากจะรู้ความจริงฮะเพราะ คนอื่นนั้นเงียบกริบฮะแต่คณะกรรมาธิการตำรวจซึ่งคุณชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์เขาอยากจะรู้ว่าชั้น14ที่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะคุณทักษิณอ่ะป่วยจริงหรือเปล่าหรือป่วยทิพย์หรือตอนนี้นั่งสั่งการทำงานอยู่อันนี้พูดตรงๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้วันศุกร์พรุ่งนี้ฮะคณะกรรมาธิการตำรวจจะได้ไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจแต่จริงๆแล้วฮะพูดตรงๆเลยอยากจะไปดูงานมากชั้น14เนี่ยทีนี้ฮะเราไปฟังความคืบหน้าเพราะว่าล่าสุดคุณชัยชนะเดชเดโชอย่างที่บอกไปฮะเป็นประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลตำรวจมีหนังสือตอบกลับแล้วอนุญาตให้คณะกรรมาธิการเนี่ยไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจครับวันศุกร์นี้12มกราคมนี้เนี่ยแหละช่วง10โมงเช้า ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอนุญาตให้เข้าศึกษาดูงานนะครับเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ชั้น6อาคารศรียานนท์แต่ทีนี้คุณผู้ชม ประวัติโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจทำหน้าที่อะไรอ่ะอันเนี้ยมันธรรมดามันเฉยๆขอโทษนะฮะเปิด Google ก็เจอ คำถามคือกรรมาธิการบอกสิ่งที่อยากจะรู้มากที่สุดก็คือว่าต้องการจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลผู้ต้องขังตั้งแต่กระบวนการเข้ามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็การดูแลโดยอยากจะสอบถามข้อมูลจากผู้ต้องขังที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลรวมทั้งอยากจะสอบถามเลยท่านนี้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะคุณทักษิณก็อยู่ในข่ายของผู้ต้องขังที่รักษาตัวอยู่นี่และที่สำคัญให้เราไปดูงานชั้น6แต่กรรมาธิการบอกว่าขอขึ้นไปชั้น14ได้ไหมขอขึ้นไปคุยกับคุณทักษิณหน่อยได้ไหมในฐานะที่เป็นผู้ต้องขังที่รักษาตัวในโรงพยาบาลอยากจะสอบถามเรื่องของกระบวนการน่ะลองไปฟังเสียงของคุณชัยชนะเดชเดโชครับ
อาการป่วยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ผมคิดว่าทาง แพทยสภาเขาชี้แจงชัดเจนว่ามันเป็นความ มันเป็นกฎหมายที่สงวนไว้ระหว่างผู้ป่วยกับผู้รักษาไข้แต่ประเด็นว่าเราต้องดูว่าขั้นตอนเนี่ย นักโทษกี่คนที่ขึ้นไปรักษาชั้น 14 นักโทษกี่คนที่เข้าไปรักษาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีรักษาห้องไหนบ้าง การปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งอย่างที่คุณชัยชนะจริงก็บอกถูกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยมันไม่สามารถเปิดเผยได้มันมีกฎหมายรองรับอยู่แต่ว่ากรรมาธิการบอกว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเบื้องต้นว่าคือยังไม่ได้บอกนะฮะว่าจะสามารถเปิดเผยข้อมูลหรือให้ดูงานได้มากน้อยขนาดไหนหรือบางจุดอาจจะต้องดูผ่านกล้องวงจรปิดหรือไม่และที่สำคัญไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนติดตามเข้าไปด้านในหรือให้รอสัมภาษณ์บริเวณด้านหน้าโรงคือถ้าจะไปพรุ่งนี้ไม่ให้เข้าไปพร้อมกับกรรมาธิการ
ค่ะ
ให้รออยู่ด้านล่างของโรงพยาบาลเท่านั้นบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลถ้าจะขอสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะทีนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยบอกว่าเตรียมรายงานความเห็นของคุณหมอเนี่ยต่อทางด้านของพันตำรวจทวีสอดส่องฮะท่านรัฐมนตรียุติธรรมในเร็วนี้ส่วนความคืบหน้าเรื่องระเบียบแนวทางการปฏิบัติและก็การกำหนดคุณสมบัติของผู้ต้องขังที่รองรับระเบียบคุมขังนอกเรือนจำซึ่งหลายคนก็พูดกันตรงๆบอกเลยว่าระเบียบนี้ออกมาเนี่ย มันออกมารองรับคุณทักษิณหรือเปล่าตรงนี้ท่านอธิบดีบอกว่าเราวางกรอบไว้เบื้องต้นแล้วแต่จะไม่ทันในเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าคุณทักษิณอยู่ในข่ายนี้หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินท่านรองนายกก็เคยบอกแล้วว่ามันก็เข้าข่ายอยู่นะรอติดตามพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมฮะว่ากรรมาธิการจะได้ข้อมูลเด็ดไหมหรือจะได้เจอคุณทักษิณแบบเป็นๆหรือเปล่าหรือเจอผ่านกล้องวงจรปิดหรือไม่เจอเลยนะฮะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลเป็นข้อมูลของคนไข้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สิทธิทางการแพทย์ด้วย